สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวคราวผลการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมาฝากกันครับ ในศึกฟุตบอลซีเกมก็เป็นทางด้านทีมชาติมาเลเซียสามารถถล่มยับทีมชาติลาวไปได้5-1ครับ เราลองมาชมฟอร์มของทีมชาติมาเลเซียกันก่อนครับ ก่อนที่ทีมมาเลเซียและไทยนั้นจะมาพบกันในแมตช์ถัดไป และนี่ก็คือไฮไลท์ครับ ลาวได้เตะมุมครับ เตะลูกมุมโด่งเข้ามา แต่ก็ไม่แม่นครับ มาเลสกัดบอลออกมาได้ แล้วก็เป็นทางด้านมาเลได้บอลครับ แล้วก็นำบอลขึ้นไปยังด้านหน้า มาเลขึ้นบอลมาทางด้านข้างครับ มาเลนั้นมีความเร็วและความคล่องตัวสูงมากครับ เปิดบอลผ่านลาวเข้ามาครับ เปิดเข้ามา ทางด้านมาเลยิงตามน้ำเข้าไปครับ ติดผู้รักษาประตู อับดุลลาวิ่งเข้ามายิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปครับ ทีมชาติมาเลเซียนำทีมชาติลาวก่อนครับ1-0 เริ่มเกมมาได้เพียงแค่4 นาทีเท่านั้นครับ มาเลเซียก็ออกขึ้นนำไปก่อนครับ โดยมูฮัมหมัดอับดุลลา มาเลใช้โค้ชชาวมาเลครับ อีรานโกวาน ลูกนี้ลาวทำชิ่งกันครับ เปิดบอลออกด้านข้างไป แล้วก็เป็นทางด้านลาวครับ ทางริมเส้น เปิดบอลเข้ามาครับ แล้วก็เป็นทางด้านมาเลเซียสกัดบอลเข้าประตูตัวเองครับ เป็นทางด้านมูฮัมหมัดอับดุลลาครับ คนทำประตูแรกให้กับมาเลเซียก็เป็นการทำเข้าประตูตัวเองด้วยครับ สกัดบอลปลิ้นเข้าประตูตัวเองครับ นี่ไมเคิลไวส์โค้ชชาวเยอรมนีของทีมชาติลาว นี่ครับสกัดเตะบอลปลิ้นเข้าประตูไปครับ บอลพุ่งผ่านหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปลูกนี้คว้าไว้ไม่ทันครับ ออกอาการเซ็งเลย ทีมชาติลาวตีเสมอทีมชาติมาเลเซียได้ครับ นาทีที่ 27 มาเลเซียเปิดบอลเข้ามาแล้วลาวก็สกัดเข้าประตูตัวเองบ้างครับ ทีนี้โอ้โหดราม่าซะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าไม่อยากเอาเปรียบมาเลเซียหรือเปล่านะ ก็จัดให้หนึ่งลูกทำเข้าประตูตัวเองซะบ้าง ลูกนี้ก็เป็นมูฮัมหมัดซาวันครับ ล็อกหลบผู้เล่นลาว แล้วก็เปิดบอลผ่านหน้าประตูเข้าไป แล้วก็เป็นทางด้านอนันทซาทำเข้าประตูตัวเองไปครับ เป็นการสกัดบอลที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง นาทีที่ 74 มาเลเซียส่งเจ้าหัวฟูลงมาครับมูฮัมหมัดนัชมุดดิน เอาลงมาแทนมูฮัมหมัดฮาคิมี มาเลเซียได้ลูกทุ่มโด่งไกลเข้ามา แล้วก็ดีดมาด้วยหลังเท้า แล้วก็ยิงเข้าไปครับลูกนี้ บอลมาเข้าทางมูฮัมหมัดไซเฮียครับ ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปสุดสวยเลยลูกนี้ครับ มาเลเซียขึ้นนำเป็น3-1ครับในนาทีที่ 74 แฟนๆมาเลก็เฮกันทั้งสนามครับ มาเลบุกขึ้นมาอีกแล้วครับ แล้วก็มาเลตั้งป้อมยิงไกลจากนอกกรอบแล้วบอลชนคานกระเด้งมาเข้าทางมูฮัมหมัดนัดบุดดินครับ ก็ยิงแปรอัดเข้าไปในระยะเผาขนช่วงทดเวลา 90+1 ทำให้มาเลเซียขึ้นนำเป็น4-1 แล้วก็ช่วงทดเวลานาทีที่ 4 เป็นมูฮัมหมัดไซเฮียเปิดเตะมุมโด่งเข้ามา แล้วก็เป็นทางด้านผู้เล่นทีมชาติลาวสนเสียทำเข้าประตูตัวเองอีกแล้วครับ โอ้โห ลาวนี่ทำเข้าประตูตัวเองถึง 2 ลูกเลยครับ ก็ยังว่าแหละครับ เป็นจังหวะไม่ตั้งใจไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ จังหวะนั้น เกมนี้ทดเวลาไปถึง 6 นาทีครับ มีการทำเข้าประตูตัวเองไปถึง 3 ลูก จบเกมมาเลเซียชนะลาวไป 5 ประตูต่อ 1 ครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 2 และตอนนี้ครับทางด้านทีมชาติไทยชุดซีเกมของเราก็ฝึกซ้อมอยู่ที่นี่ครับ ก็เป็นสนามของโรงเรียนครับ เป็นสนามฟุตบอลเทพพนม เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชละอิสระศรีทโร ก็ต้องเน้นกันเป็นพิเศษครับสำหรับเตรียมทีมเพื่อจะพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันเสาร์นี้นะครับ การฝึกซ้อมครั้งนี้ก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งครับ เน้นไปทางการแก้ไขข้อผิดพลาดครับ จากการพบกับสิงคโปร์ในเกมแรก แล้วก็เพิ่มเติมในสิ่งที่ขาดหายใส่เข้าไปครับ นักเตะทุกคนนั้นยังคงฟิตและสมบูรณ์ดีครับ ยังไม่มีนักเตะบาดเจ็บ เพื่อนๆแฟนบอลมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับทีมชาติไทยกับมาเลเซียที่จะพบกัน ดูจากฟอร์มของมาเลเซียแล้วนี่ทีมชาติไทยพอจะไหวไหมครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ